พี่ไปหาน้องในบ่อแล้ว เจอกันครับ
お前はもう死んでいる。
ปองตายตาย
ล้างแล้ว
ตายกูกลับกูรอดด้วยเฮ้ยห้าวิรีเกิดเตรียมตัว
ตาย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 
บ้านนะครับรวมตัวที่บ้านหน่อย
ลูกมันเริ่มขึ้นแล้วทุกวินาทีที่นายเกิดนายจะพบกับจุดจบน้องบูของฝันดีครับ
ไปเลยครับ
何？
อยู่บอกกันไหมล่ะตาย เซเนียลปรับใหม่ ulti ติดตามตัวทำให้ combo คาบ่อเกมมิ่งของเราเพิ่มประสิทธิภาพป่าเถื่อนเกรียนยิ่งขึ้นบ่อน้ำพุของเจ้าจะไม่ใช่ safe zone อีกต่อไปและผู้โชคดีที่กายหงิดแอร์รายจะบินไปหาถึงที่ในวันนี้ก็คือทอนครับผมเราจะไปเอาทอนคาบ่อรัวๆกายหงิดจ้องจะเล่นคุณอยู่ พี่มาแล้วน้องพร้อมไหมเด็กๆ
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับพี่กาย
ยังไม่พร้อมครับรอเวลสี่ก่อนค่อยพร้อมครับ
เออเออต้องรอเราเลเวลสี่ก่อน max เลเวลสี่เมื่อไหร่เจอกันฟาร์มครับผมก่อนจะมอบฝันร้ายฝั่งตรงข้ามเราต้องเก็บค่าประสบการณ์กันก่อนเออดูชื่อผมด้วยครับบ่อไม่ใช่
เก็บแล้วครับ
safe zone
เฮ้ยทอนมันห้าวว่ะทอนมันห้าวจัดเลย
เยอะเลย
ถอนเท้าจัดเลยเหรอเดี๋ยวมันจะเริ่มห้าวแล้วเกาะบ่อรัวๆแล้วรู้ตัวอีกทีนึงก็คือบ่อไม่ใช่
ห้าวจัดเลยมัน
safe zone ของนาย
ใช่ใช่ใช่นี่นะกูตายแล้วตายแล้วเนี่ย
ทอนก็ตายเนี่ยทอนก็ตายแล้วเนี่ย
เอาถอนตายแล้วเหรอ เอากูไปเลยแล้วกันกูไปเลยกูทิ้ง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 
เราจะตายแล้วจะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ลุยช่วยกูด้วยไปแล้วทอนป้าสวยโอ้ยตายหมดเลยโอ้ยตายสามโอ้
สวยสวยสวยเฮ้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 ย
ตายแล้วเนี่ย
บอลุยบอลุยเอาบอหาย
สวยสวย
กลัวมาก่อนสามศูนย์ฝันร้ายเริ่มต้นขึ้นไวกว่าที่คิดนะเนี่ยแต่ฝันร้ายที่แท้จริงของนายอะทอนมันยังไม่เริ่มมันจะเริ่มตอนที่นายเอาจากบ่อไม่ได้แล้วยืนอยู่บ่อก็ตายอยู่ดี
เกินไปมุ้ย เกินปุยมุ้ย
เกินไปจริงเซเนอร์จะสี่ยังครับ
ไปดีปะ เนี่ยเว็บนี้น่าจะใกล้สี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมเก็บบูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่แล้วครับสี่แล้วครับสี่แล้วครับขอ
แล้วเดี๋ยวเราใส่เลย
เฮ้ยลิงลิงลิง
รวมตัวแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยรวมตัวได้แล้วครับพร้อมแล้วครับ
ไปไปไป ไปเคลียร์เลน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 
บน
ผมเก็บบูตัวนี้ก่อนถ้าฆ่าได้ก็ดีนะฆ่าได้ก็ดีนะแต่ระวังโดนมันฆ่าแทนนะ
บน ไหวครับไหวชิวครับ
ผมกลับนะครับผมกลับนะครับ
เฮ้ยอะไรอันตีแล้วอ่ะ
โอเค combo เราตายไปหนึ่งคน
เออเออตายตายเฮ้ยผมตาย คอมโบพังครับคอมโบขอเลื่อน
combo พังเซเนียลวางกลับมาเซเนียลวางกลับบ้านมา
คอม
เราใช้อันตีไปอ่ะเมื่อกี้
โอ้แล้วเลชนติไปด้วยไม่เป็นไรงั้นเซเนียลมากับอายาสองคนพอไม่ไม่ต้องใช้อะไรด้วยพวกเราเต็มตัวทอนพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องทอนมันมีสามตัวแต่เรากลัวบ้าคำเดียว
อะไรครับ จริง ไอ้กลัว
กลัวครับ
ถูกต้อง
กลัวครับ
ลงมาแล้วสวย
ไอ้กลัว
ที่ไหนล่ะครับ
combo ในฝันตายไอ้ทอนเรียบร้อยทอนแตก
ตายจ้านะตายจ้า ตายจ้ากลับบ้านกลับบ้านแบ็ค
กลับบ้านก่อนละกัน
ไปก่อนแล้วกันอืม
โอ้โห combo ในฝันจัดครับผมซึ่ง combo เนี้ยเราเคยทำไปแล้วแต่เพิ่มเติมคือเซเนียลมันโกงขึ้นไงมันติดตามแม็กของเราไปจนสุดทางปกติแล้วเซเนียลมันจะลงระหว่างทางนะครับ ulti มันไม่ติดตามตัวอีกยี่สิบวิ ulti ผมได้เซเนียลว่าไงครับ
สามสิบวิครับ
โอเคครับเอาตายครับเอาเยี่ยมกูดเรียบร้
เอาเนี่ย ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ยโ
ตาย
อย
หทีเนี่ยทางนั้น
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เซเนียล
ทอนทำมันเป็นสไลด์
ถอนอยู่
ทำงาน
ยิงเพื่อนผมบอกอ่ะเดี๋ยวรู้จักไปไปไปเคลียร์เลนบนไปเคลียร์เลนบนเคลียร์กลางเคลียร์บน
เคลียร์กลางแล้วครับเรือบนครับ
เอาปูก่อน
โอเคผมเก็บ
เลนบนไม่ทำหน้าที่
เอาปู
ปูเพื่อเอาลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
เลยครับ
ulti จะได้โหลดไวๆรอแป๊บรอแป๊บ
เอาปูก่อน
เต็มตัวไป
พร้อมครับ
ไปทอนพี่มาแล้วน้องน้องทอนยืนรออยู่ในป้อมมีมีหน้าปกป้องเขาอยู่ปกป้องได้ไหมน้องปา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 
พร้อมครับ
บัม
ตายตายเรียบร้อยทอนแตกโอเค
บัม บัม
อยู่ให้แล้วครับ
เอามีหน้าต่อช่วยเลือดแดงทีน้องแล้วมึงทำอะไรอันเลนเอาอันเลนรอดสวย
อยู่ให้แล้วครับ อะไรรอวะ
ความกลับสวยครับเฮ้ยจะมาทำมันเป็นคี
โอ้ย เฮ้ยลิงลิง
เอามาต่อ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 
บอบาบอบาหายตัวหายตัวไปในบออ่าเซเนียล
ล้าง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 
เอ้ยมัน flicker มัน flicker flicker ฮันนี่ลงหัวทันมันนี่ลงหัวทัน
เออว่ะ
เออ
มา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 ตาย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 กูก็ตาย
ขอ ตีตีตี
แล้วโอเคสวยเพื่อนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เว้ยเว้ย
ยี่สิบวิเจอกันไป reset ไปดันเลนอุ้ย
ยี่สิบ กัน
เฮ้ยแล้วป้อมแล้วป้อม
ไอรีมันเพลินว่ะไอรีมันเพลินว่ะ
เฮ้ยทอนทอนอยู่ขวาป่าขวาเนี่ยดูดิ
เต็มตัวเต็มตัวผมจะ ulti แล้วเต็มตัวเต็มตัว มีหน้าปกป้องทอนอยู่ บอกยังปกป้องไม่ได้เลยนะทอนอ่ะผมบอกให้
ไอ้กลางโดนกลางโดน
ผมบอกให้ผมพูดไปหาทอนแล้วพวกคุณเต็มตัวทอรณี ปองเรียบร้อยทอนแตกแล้วตัวอื่นต่อตัวอื่นต่อเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดโอ้โหไฟกันหนัวมากตุ้มตามตุ้มตามเอสกูบอกเลยว่าเอส
หมดอันสามอันสี่อันห้าอันสิบ ตัวเดียวตายหมด
ตัวเดียว
เอามา
ตายหมด
คิกซี่
คิกซี่คิกซี่
ตายหมดตายหมดจริงตายหมดจริง
คิกซี่ลามัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
ตายหมดจริง
ลามันลามัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
ลาเอ้ยเซเนียลทำไรอ่ะกูเห็นนะฮัลโหล
สวย
โดดติดนิดหน่อยโดดติดนิดหน่อย
เธอจะทำอะไรอ่ะ
เอ
กระโดดติดคือกระโดดติดคือ
เอาป้อมกลางเอาป้อมบนให้ได้จะทำให้เรามี space ในการได้คาบ่อมากขึ้นสิ่งที่กำลังจะเกิดเร็วนี้นะครับทุกคนคือทอนเกิดบ่อปุ๊บตายปั๊บเกิดใหม่ก็ตายอีกเกิดใหม่ก็ตายไปวนลูปยาวๆจะเป็นลูปนรกที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จนกว่าป้อมใหญ่ฝั่งเราหรือฝั่งเขาจะแตกครับผม
วนลูปวนลูป วนลูปพอ
เฮ้ยคลิปเว็บกลางเข้าครับ
ไป ทอน ไปแล้วครับฝั่งลูอี้กันกลางพวกเราอุ้ยมันมีผู้พิทักษ์สี่คนเลยว่ะผู้พิทักษ์สี่คน
เฮ้ยมันเรียกพวก มันเรียกพวกมันเรียกพวก
คิดว่าเอาอยู่เหรอเอ้ยมันมีแข็งมันมีแข็งไปใส่สุดเอาทอน
แข็ง
ครับ
ก่อนตัวอื่นค่อยว่ากัน
อยู่ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
กูไปเอาตัวคิกซี่ด้วยคิกซี่
ตายฮะตายหนึ่งฮะ
เชียคิกซี่ flicker โยก โอเคโอเคถอนตายเอาลิงด้วยได้ไหม
เอ้ยเอ้ยหายตัวหายตัวหายตัว
ตายสี่โอเค
ดิงก็ตายดิงก็ตายตายหมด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 ครับ
ไปเอากีบบนครับผมป้อมบนสวยทีมงานสวย
อันตีผมใกล้ได้แล้วครับได้แล้วครับตอนนี้ถ้ารวมตัวกันก็คือได้เลยนะครับ
ได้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 
เฮ้ยถอนอยู่บนถอนมันลึกมาก
ไปไปผมมาตีไปแล้วผมมาตีไปแล้วล็อกไปแล้วทอน กลับไปทอน
โอ้มันวิ่งมันวิ่งซอยใหญ่เลย
คิกซี่มาช่วยอุ้ยมันมาทั้งทีมันมาห้ารอบนี้เราไปห้า
วิ่งซอยใหญ่เลย
พอเสร็จออกป้อมพอเสร็จออกป้อมกูกลับกูกลับโอเคกูกลับไม่ทันครับผม
ไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
ด้วยกลับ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 ด้วย
โอเคเราตายคนโอเคผมตายคนเดียว
รอดหมด
เนี่ย
ได้อยู่
รอดหมด
ดันป้อม
ได้อยู่
รอดหมด
ต่อ
ผมตายคนเดียว
ดัน
เอ้าแม็
แลกกับ
ต่อ
กไม่รอดเหรอ
ทอนเฮ้ยเราลงไปล่างเอาป้อมล่างต่อโอ้โหสามพันไอคิวคำนวณไว้
ดันต่อดันต่อ
เป็นไง
หมดแล้ว
อันนี้คือรอให้เขาไปบนใช่ไหม
ใช่ครับคือมันอ่านเกมไม่หมดแล้วครับทุกคนเราอ่านว่าอีกฝั่งจะมาปกป้องทอนเลนบนห้าคนและลูอี้ก็เรียกพวกเราลงไปล่างเพื่อเอาป้อมล่างครับผม
ตีดิ
อืม
ด้วย
Solo queue ลิงว่ะ solo queue ลิงว่ะ
ถอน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 ผมล็อกถอนแล้วตามผมตามผมไป combo ในฝันไปไปเซเนียลลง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 เบิ่มเรียบร้อยหายหมดตีรอบนี้ไม่ต้องกลับ
ลงแล้ว
ulti รูอีเพราะพี่ไม่ได้อยู่ในป้อมน้องๆ
ต้องกลับต้องกลับได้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 หมดได้หมดได้หมดหมดทีมหมดทีม
เอ ฉีกแล้ว combo อะไรกันครับเนี่ยถ้าอีกฝั่งมาปกป้อง
นะ
carry ของเขาก็จะโดน combo ในฝันของเราที่ ulti เซเนียล ulti อะไรตุ้มตามมาจบบ้านเลยก็ได้นะ
จบพลาดเลยก็ได้นะ
พอแล้วอ่ะ
อืมอันนั้นไม่ใช่ภารกิจของเราละสิมีน่าพร้อมยังพร้อมยังคำเดียว
พร้อมแล้ว
อันนี้เราหายหมดแม่ไปนะคือเขาจะหลอกให้เราไปตายในบ่อเขานะ
ไปไป ไปแล้วครับห้าตัว
ไปเหรอ
บนหลุมแล้วบนหลุม
เราก็ไม่กลัวรูอี้อย่าลืมเรียกพวกกูกลับทอนตายแต่กลับทอนตายแต่กลับภารกิจของเราทอนตายแต่กลับทอนตายแต่กลับโอ้ชิบหายแล้วชิบหายชิบ
เฮ้ยสวยสวย
ไม่ตาย
หาย ทอนตายไหม
ไม่ตายกูกลับแล้วกูกลับแล้ว
อ้าวพวกเราตายฟรีสองคนไอเซเนียลมึงลงไวไป
กลับกูรอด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 
เคลียร์แล้วครับกลางเคลียร์แล้วกลางเคลียร์แล้วกลางเคลียร์แล้ว
ไป ทอนโอเคทอนไปยืนรอบ่อแล้วรอบนี้เซเนียลลงดีๆนะน้อง มันแตกแน่นอนน้องไปทอนแตกแล้วกลับบ้าน go ว้า
แล้ว
วสวยสวยสวยนี่ไงล่ะ
สวยสวยเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าขโมยอุ้ยแล้วไม่กลับด้วย
ได้
เฮ้ยทำไมกูไม่กลับอ่ะเอา
ทีมกูเอาต่อทีมกูเอาต่อ
เอาอะไรไม่กลับโอ้
เอ้า
อันตีหมดอันตีหมดอันตีลุยหมด
อันติ
กูแตก กลางสูงครับคลิปกลางสูงครับสูงครับ
โอเค
สูงมาก
มันหายไปไหนหมดอ่ะมันหายไปไหนหมดอ่ะ
มันรอมันรอปกป้องในบ่อนั่นไงมันอยู่ในบ่อ
รอ รอ
ไม่เอาลิงครับเราไม่เอาลิงครับเราเอาทอน
เฮ้ยทางดีหายตัว เราโต
ทอนเสร็จกลับนะทอนเสร็จกลับนะไม่ต้องสนตัวอื่นไปพวกเรา
ไประวังลิงระวังลิง
บอมวู้ กูกลับกูกลับโอเคกูกลับไม่ทันทอนตายไหม
บ้ามล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ทอนเฮ้ยทอนรอด
ทอนรอดเหรอ
อ้า
พี่มาแล้วน้อง
จาก
พี่เปลี่ยนแล้วพี่ขอไปเก็บลิงก่อน ไอ้ทอนตัวนี้มันมันรู้จริง ไอ้ทอนตัวนี้มันเหลี่ยมปัดมันเหลี่ยมปัดเรามาเปลี่ยนภารกิจกลางคันกันเถอะภารกิจเรายังดำเนินต่อไปแต่เป้าหมายใหม่ของเราคือวูคองหรือว่าลิง ลิงจะได้รับสิทธิ์ในการรับลูปนี้และลูปใกล้จะเริ่มมาแล้วครับเพราะเวลาลิงเกิดพร้อมกับ ulti ผม cooldown เสร็จพอดีฝันดีครับน้องลิง
เฮ้ยจะถึงแล้ว
พี่มาแล้วน้อง
มาแล้วมาแล้ว
วูคอง พี่ไปหาน้องในบ่อแล้ว เจอกันครับ ลง
โอ้โห
สวยๆนะจ๊ะ
お前はもう死んでいる。
ปองตายตาย
ล้างแล้ว
ตายกูกลับกูรอดด้วยสุดยอดวูคอง
ตาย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  กูรอด
ไม่
ตายโอเคโอเค
กูรอดไอ้กูรอดกูรอดดูดิดูดิ
รอด
มันเพิ่งเริ่มต้นนะลูปเนี้ยเราแค่จะมามอบลูปนี้ให้กับฝั่งตรงข้ามวังวนวังเวียนแห่งความตายเฮ้ยห้าวิลิงเกิดเตรียมตัวลูปมันเริ่มขึ้นแล้ว
ไม่รอด พร้อมเหมือนกันครับห้าวิผมก็เกิดเหมือนกัน
ลูปมันมาแล้วน้องไป
รวมตัวที่บ้านนะครับรวมตัวที่บ้านหน่อย
ทุกวินาทีที่นายเกิดนายจะพบกับจุดจบ
ไปเลยครับ
น้องวูคองฝันดีครับ
何？
อยู่บอกกันไหมล่ะตายวูคองเอาวูคองไปตายทีเดียวโอเค
ตายไหม
ตายตาย
สวยกลับกลับ
เดียว
ตายกลับกลับกูรอดกูรอด
กลับ หมด เฮ้ย ลุยรอด
เอ้า
อายารอดอายารอด
เอ้า เอาเพื่อนกูตายหมด
เราจะ
ไม่
อะไร
มอบ
สนเหรอ
ไป
วังวนแห่งอ้าวกูกดอันตีไว้ไป งั้นไปหาไอรีแทน
อ้า ไปเลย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 
รอดไปสักสิบวีนะน้องวูคอง เฮ้ย
มันแข็งมันแข็งว่า
แข่งเพื่อ
ดิ้นมันดิ้น
โอเคโอเคถือว่าเราหาโอกาสในการทำเลนแล้วกันมามามา
เจอกันที่บ่อครับ
พร้อมนะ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 
ขอรวมตัวแป๊บหนึ่งครับขอเวลารวมตัวก่อนครับ
ไปรวมไปรวมไปรวมกลับมาเริ่มมอบหลุมนรกให้กับลิงใหม่
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับเอาละครับ
โอเคโอเคโอเค มาลิงอ้าวและลิงมาแหลมแป๊ดด้วยเขายืนบอกกันหมดมึงออกมาข้างนอกอยู่คนเดียวว้าไม่ทันแล้วเพื่อนมันไม่ทันแล้วเพื่อนเอ๋ยลิงจักจักลักจริงๆเรียบร้อยอ้าวตัวอื่นออกมาแถมกูบอกเลย
เป็นอะไรอ่ะ เนี่ย แอบ เอาดิเอามาดิมาดิมาดิ
ออกมาช่วยเพื่อนเนาะ
มาดิมาดิ
อ้าวทอนทอนทอนมึงยิงทอนยิงฟรีไปเอาทอนดิ
นี่ไงยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ
ทอน อุตส่าห์มอบโอกาสให้กูตาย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 
ยิงเหรอ
เฮ้ยฮิวให้แล้วครับฮิวให้
กูตาย
กดวีให้อยู่กดวีให้อยู่
แล้วครับ
โอ
ไม่ตาย
ฮิวให้เพื่อน
เคสวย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 
กลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
กลับบอกลับบอกกลับบอก
แบตเตือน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 ไอ้แบตเตือนแบตเตือนกูแล้วตัวกูไหลโอเคแบตเตือนแล้วตัวกูไหลพร้อมพร้อม
กลับมาแล้ว
ลิง
เฮ้ย
พี่มาแล้วนะอุ้ยลิงอยู่บ่อแล้วยิงอยู่บ่อแล้ว
มันพร้อมมันพร้อมกันเลยอ่ะ
ไปนะไปนะเต็มตัว พวกเรา ลุยลุยลุยกูกลับบ้านแล้วกูรอด
เออกูกลับด้วยกูกลับด้วย
คนเปิดรอดลิงตาย
กลับด้วยกูกลับด้วยกูกลับด้วย
คนตาม เอาเอาเอา
เอ้า
อ้าว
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 บอกไม่ใช่ safe zone
อ้าว
ตายหาหมด
ตายต่อหน้าต่อตากูเลยเพื่อนโอ้โน
ไอ้โดนจบโดนจบทำ wave แล้วทำ wave กันบ้านกันบ้านเฮ้ยอย่าไปตาย
เขี่ยคลิปได้อยู่
โอเคคลิปได้ใช่ไหมสวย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 ทำ
ตัดเว็บกลางได้สองเว็บ
wave สวยเฮ้ยตุ๋ยป้อมเลยเหรอเกินไปเปล่า ผมไปอะเด็
ตีดาร์กอยู่
ผมไปอะเด็
ไปเหรอไปเหรอ
ต้องไปทอนต้องไปทอนรอบนี้
ไปดิไปดิมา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 มารวมตัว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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันทิ้งดาวแล้วมันทิ้งดาวแล้ว
ด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปแล้วบึ้ม
โหพี่เมียวไม่เกิดอะดิ
ตายตายทอนตายทอนตายช่วยกูด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ขี่หลังอยู่
สวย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 
ไปพร้อม
วางตัวหลังก็ได้วางตัวหลังก็ได้มาดิมาดิ
เออมาดิมาดิมาดิ
แม็กกายหงิดบวกหมดอะมาเด้มาเด้ลิงเกอร์ลิงเกอร์ลิงเกอร์เอาลิงเอาลิงเอาลิงลิงลิงแตกลิงแตก
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ สองคนก็ไหว
หมดหมดหมดอุ้ยมันริวนกไอ้คลีคูคลีกูแตก
สองคนก็ไหว เอาเอาเอาไม่ไหวสองคนก็ไม่ไหว
เออเออไหวสวย
ช่วยด้วย
โอเคกลับ
ช่วย
กลับเข้าสู่ลูปนรกลิงเกิดเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นเอาไอ้ลิงเก็บหมดเลย
ช่วย อ่า กูตาย
เราน่าจะเอาก๊อตได้แบบชิวๆอ่ะเดี๋ยวกู ulti หลอกมันเว้ยแล้วเราก็มาตีก๊อตกันแบบชิวๆพวกเราคอยดูนะคอยดูนะ ulti หลอกแอะไม่ต้อง ulti หลอกก็ได้มันอยู่บ้านกันหมดเลย
ได้กันหมดเลยอ่ะ
ยิงไม่ต้องตีหลอกแล้วอยู่ว่างกัน
ไอ้ลิงลิงลิงมันห้าวดูดิ
เอาลิงลิงน้อง น้องลิง
ไปแล้วไปแล้ว
พอบอลในฝันเซตทันไหมเซตทันไหม
ทานทานทาน
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเฮ้ยก๊อตเราจะเสียก๊อตฟรีแล้วน้องทำคลิปล่างเร็ว
ล้างให้
อย่ากลับอย่ากลับ
เอ้า
กลับมาไฟใหม่แซม ลิงตาย
มาไฟแล้ว
ตายตาย
สวยสวย
ป้อม
ตันได้ตันตันทอนตันทอน
ป้อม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 อย่าอย่าฆ่าอีซี่อย่าฆ่าอีซี่
ทอนตายทอนตาย
โหแล้วคลิปแวนการ์ดแวนการ์ดไม่เข้าบ้านไปตีบ้านตีบ้าน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคกลับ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  กลับเลยกลับเลยกลับเลย
นี่ครับพากลับนะครับ
รอรอรอเริ่มเอ้า
เอ้า
อ้าว
ยังไม่ทันเริ่มเลย
แล้วมันไม่ไปกันดาร์กตรงกลาง
หลุมนรกนี้
โอ้โห
God Slayer ช่วยหยุดยั้งให้ครับผม
และดาก็เก่งมาด้วย
เอ็ม วี พี ไม่ใช่ตัวดีนะฮะแต่เป็น God Slayer ครับผมลิงศูนย์สิบสองถ้านายมาดูคลิปนี้อยู่เราขอโทษนะเจอกัน